เอาเลยฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ กราบสวัสดีอันนี้อีกแล้วท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับนี่เราอยู่ใน ไมครับเกม มันนี่เกมเบสบอลอีกแล้ว ผมจะเอาได้ไหมกับตานี่ ผมต้องมาแลกบล็อกก่อน กลับบ้านอย่างถูกวิธี แลกได้ ตั้งตรงนี้โอเค ได้สะดวก เฮ้ยตก หยุดเช็ดโอ้ย โอ้ยเฮ้ยสิ โอ้ยไม่มีใครเอา โอ้ย ตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีนี่มันด้วยอาหารฟรี อาหารฟรีดีมากโอ้ย คนตักละ โลภมากแล้วเฮ้ย โอ
โอ้
เค บล็อก
ลาบมากโลกหาย
คนละเรื่อง
กินวัวก็ เอบ้าเหรอมันจะได้
ต่อทำอะไรวะ โอ้ย กะตีตกมาเลย เมื่อไรจะถึงกลางว่า เอ้ย ลืมเอาลงอเหล็กมาอุ้ย วิไอ้ฮะ ยศกาก ว่ามียศ VIP มาอยู่ทีมด้วยไอ้ ทีแรกมันยศกาก
จะบ้าเหรอ จะบ้า จะบ้า
ยศ
หยุดเธอได้ไหม กูเน็กซัส กูตีกูเน็กซัสเลย เกลียดมากเน็กซัส
หยุดเธอที่นะอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ช่วยอุ้ยตกแล้วอีกคนนึง แอดมิน
ใครก็ได้ไป2-2กับผมที
ไม่ชอบ
พี่นามไป2-2พี่โก
โอเค โอ้ยโอ้ย
มา เป็นคู่อลิสเลยรอบนี้อลิส โอ้ยจะเล่า อ๋อเกินไหม
อ๋อ เก็บต้องเก็บต้อง ดูดิลบมากน่าจะหายไหม ตรงนี้ไม่ดบตรงนู้นเสือกจะดบ โอ้เพื่อนดีมากดีมาก บล็อกหมด ครับจะเบลอๆครับผม นี่ นี่ ทองจงรับ คนนี้นี่ไม่เชื่อรับเร็ว โอ้ มันก็ปวดลงหู อยากแกล้งครู หิวหิวหิว เออตอนนี้ดีมาก เออ สวย คนเทพ เดี๋ยวเล็กไงเพื่อนหน่อย
ไปเลยจี้ไปเลยจี้
เพื่อนมึงหมด
จูน
เพื่อนมึงอดนี่
จี้เหรอ
เดี๋ยว เคพอ
อ๋อ
อ๋อนี่ดา เพื่อน
ว้าวไอตัวนี้มันเทพจริงๆเลยเนี่ย อุ้ย กูมีสกาด้วย เทพนะ เก่งจัง
อัดคลิปอยู่
นะกาก กากนะไอชื่อออฟอะไรไม่รู้เนี่ย
เอ้ยโอเค
ไม่ใช่ โอ้นี่อะไรของมัน ชอบเหมือนกัน
ก็อาจจะไปยึดกลาง
ใครที่ชนะกูกูจะลบให้หมด
เก็บ ดีมากเพื่อน
เจ้าที่สองไว้อาทิตย์นี้นะที่จริง โกโก้ลาวา ลาวาแปะมือ
ไปทุกเตียงลืมเลข
อ่อนแอก็แพ้ไป
พบผ่านกับแม่นุสารสารรัก
แต่ใจพี่พลักอยากจะรักเธอนาน
เฮ้ยเอ๊ มีของเทพอยู่ในตัวห้ามตก
ชวนคนในกิลด์เล่นดีกว่า
ยังไม่ตกผม ตอนนี้ปลา11 นาที ภาพไม่ชัดด้วยคนดูแลตาย พิกเอ็ก
ใจพี่พลักอยากจะรักเจ้าเนินนาน อาฟาลีสิฟาเลเฮบานีเฮดดิโกซิลิเปชุปะ เย็นยา ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เสียงมาร้องไห้
เฮ้ย เย็น นิดเดียว
ทำไมอะ
บัตรอุ้ย จริงๆเรามันเรามาเป็นได้ดักนัดนะ ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมเป็นไรไม่รู้ไม่โดนไม่เป็นไรไง
ไอ้กูติดเลยว่ามันตีกูตก เออผมอยู่ที่ กดเร็วเจ้าก็จะไปอีกต้องแค่ในบางจันไม่ใช่ตก <laughs> วิ่งมาทำไมตั้งนานวิ่งมาตก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซับ
ไอ้สองตัวนู้นไม่ตีกันนะ
มันทีมเดียวกัน
ทีมนี้กับเฮียอะไรล่ะ เนี่ยมาแล้วมันมาแล้วตีนั้นไม่ตีกันนะโอ้ตีตายแล้วเหรอ
จะ พ่อมหลาทอดไหม
หิวข้าวชิบหาย
ไม่หิว
บอส
สายแกะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายแต่กูจะตายเอง
ที่ไหนวะ แน่เหี้ยจริง วายุแก
เอะ
วิ่งกันมา หนึ่งมา รีวิวเช็ดบ้างดิ ไอ้กากรีวิวเช็ดบ้างดิ กล้าเปล่า
ขี้เกียจ
หนึ่งหนึ่งกับผมว่าเปล่า วันนี้ก็แพ้ไปรุ่นใหญ่จะเดินเว้ย
เก็บทองเก็บทอง กลัวอะไรเพื่อนเราไปแล้วเว้ย
กากเก่งแต่ในเกมตัวตัวเปล่า
เอ้ย
เอาเปล่าตัวตัวเปล่า
นี่เก็บแล้ว นี่
ตัวตัวในเกมมาเปล่าตัวตัวใน่
นี่โอ้ย นี
การอีสานรัก
กูกลับคน ไอ้เหี้ย
ให้โทรมาวะ คนบาซ่า
ไอ้นี่
ฮัลโหล วันประสาท อยู่ไหนกัน
อย่าดัง
อยู่ไหน ลองยัดไหมลองยัดไหม ลองยัดไหม
พี่พูดอะไรไม่ เจ็บ เนี่ย ไม่ได้ยินเสียงผม What
Fuck you.
What จวบอีกแล้วกูบอกโอ้ยเหี้ย
ตัวอะไร
เฮ้ย เกือบจะตายไปตอนนั้นไหม
แคปรูปดีกว่า เรียบร้อย เรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวมันมาทางไหน มันตาย ดับมึงดับมึงดับ
ยืนจังมีเรื่องใช่ไหมฮะ อุ้ย เจ็บไหมเจ็บไหมดีกว่าด้วยไหมยังเจ๊ ลาว
ควายต่อเองตกเอง ไฟ อ่อนแอก็แพ้ไปเด้
โอ้ย เล่นเกมอยู่ เล่นเกมอยู่
ปวดเชี่ยอะไรไม่รู้
เออไม่เก็บไม่เก็บเลย
ไอ้เหี้ยไปแต่ดูคนนั่งทำ What the hell ตายลูกคนนั่งไม่ได้ What the hell เอา บล็อก กูไม่มีบล็อก เราไปเรียก ความเหล็กตัวปุ๊บ บล็อกหมดเชี่ย มันไม่โดบ เชี่ยมเลยกูใช้พวกนี้แทนเลย จากตัวเอง
เล่า เอ้ยจากเดียว รู้สึกยังไงบ้างครับบอกความรู้สึกหน่อย
ไอ้เหี้ยตกเลย
กากเองอย่ามาสู้หัวผมนะครับพี่
เดียว
เจอที่มันดู
คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมเซิร์ฟมันปิดไปแล้ว
กาก
ลาก่อน
กากเองไม่ต้องมาซื้อเซิร์ฟเลยครับเดี๋ยว
บาย